กิ้งก่าน้อยยอดกตัญญูในป่าใหญ่เขียวชอุ่ม มีกิ้งก่าตัวน้อยชื่อลีโอ อาศัยอยู่กับแม่กิ้งก่าผู้ชรา ลีโอเป็นกิ้งก่าที่แตกต่างจากตัวอื่น มันมีเกล็ดมรกตและดวงตาสีทองที่เต็มไปด้วยความเมตตา ลีโอรักและดูแลแม่เป็นอย่างดี หาอาหารอร่อยๆมาป้อน และร้องเพลงกล่อมแม่ทุกคืนวันหนึ่ง ป่าเผชิญภัยแล้ง น้ำแห้งขอด สัตว์น้อยใหญ่กระหายน้ำ แม่ของลีโออ่อนเพลียมาก ลีโอเห็นแม่ทรมานก็มุ่งมั่นจะไปหาน้ำมาให้ แม้แม่จะห่วงใยถึงอันตราย ลีโอก็ยืนยันจะไปลีโอออกเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ปีนป่ายโขดหินสูงชัน หลบหนีงูร้าย จนในที่สุดก็พบลำธารเล็กๆ ที่มีน้ำใสสะอาด มันรีบดื่มและเก็บน้ำใส่ใบไม้กลับไปให้แม่ ระหว่างทางลีโอช่วยลูกกระรอกที่ติดกับดักนายพรานทำให้ลูกกระรอกรอดพ้นอันตรายเมื่อลีโอนำน้ำกลับมาให้แม่ได้สำเร็จ แม่ดื่มจนชื่นใจ ลีโอรู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ความดีของลีโอเลื่องไปทั่วป่า สัตว์ทุกตัวชื่นชมในความกตัญญูและน้ำใจของมัน นับแต่นั้นมาลีโอและแม่ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในป่า และลีโอได้เรียนรู้ว่าความกตัญญูและน้ำใจจะนำพาสิ่งดีๆ กลับคืนมาเสมอ